สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็อยู่กับช่องเสราะกาวเลยครับ เสราะกาวก็แปลว่าบ้านนอกครับผม เสราะกราว channel ก็ ธรรมดาครับคนบ้านนอกครับคนอีสานครับ รักถิ่นฐานบ้านเกิดครับผม นี่ก็ ช่างกำลังทำไอ้สองคันนี้ กำลังขึ้น พวกบังโคลนแล้วก็ ฝาข้างหน้าแล้วก็จะขึ้นหลังคาต่อเลยครับ อ๋อหกล้อคันนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือฝาท้ายอะ เหลือฝาท้ายเหลือฝาท้าย เหลือฝาท้ายครับผม นี่ครับโอ้กว้างขวางครับ โอ้ใส่อ้อยได้14-15 ตันแล้วมั้ง ก็ข้างที่จะ โอ้ ข้างนี้ยังไม่ได้แต่งครับยังไม่ได้ตกแต่งครับแต่งข้างเดียวครับคนนี้ เอา นี่ฮะ เอา ดู หน้านี่ ก็เริ่มอยู่ โอ้ยเทเลยบัดเทบัดก็ เท่เหรอปลื้มไม่เท่เหรอ ฮะ เวียสเดิงชาเลนยูตุยนี่ อันเล่นี่นะเวียสเดิง เนี่ยนี่ข้างๆนี่จะปิดอ่ะนี่ปิดตัวนี้มานี่ นี่ปิดนะครับมานี่ กันครับกันครับเพื่อพวก เศษขับไปเศษหินเศษโอ้ อยากเท่เลยครับโอ้ เครื่องยนต์ซะด้วยครับ แจ่มเลยครับ6 ล้อเมื่อกี้6 ล้ออีแตน6 ล้อเครื่องยนต์ บ้านเฮ้ยมานอน ก็รุ่นถ้วยเขียวโจลเตะๆอยู่กันเลย อ่ะตุกๆได้เนาะ หนวด ได้กรอบหน่อย อ่ะตอนนี้ก็เป็นสาลี่ไว้พวกลากพวก ก็ ลากพวกรถกงรถเกี่ยวอะไรนั่นเลยครับ นี่ก็เป็นดาวที่ไว้ตกแต่งรถอีแตนนะ แต่งหลังคา ก็ ตัดเหล็กมาใส่กันอยู่ครับ บาน
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหถูกโดน เอาเบื่อมือเฮ้ย เชิด
อยู่แบบนี้มาได้ภาพ
นี่
บ้าน
โอ้มันเด้ <laughs> นี่การเต๊กเต๊ก <laughs> ว่าเลยเลยเลยใบบุญเส้น
ไอ้หมู่บ้านนี่ก่อนนะ บ้าน
เออ เอาลองดะมา ดะตรากำบาน <laughs> ใส่ตรงไหนก็ไม่ได้ครับ วางซะ ก็หลังๆมาก็มีเจ้าของสั่งเครื่องหลากหลายครับผมนอกจาก ZT เลยจะมีพวก ยันม่ามีโกลเด้นโบ นั่นนะโกลเด้นโบ เดี๋ยวพาไปดู โกลเด้นโบหน้าหัวจรวดครับเท่เหลือเกิน8 ซับ8 ซับ 9 ซับ เว้ยเลยเรื่องนี้
บ้านเพื่อน
หออายันมากันไม่เยอะตุตรา นี่เอง
มวยนี่ชนะเลย
อันนี้อะไรครับสงสัยไว้แต่งกับ6ล้อนี่พวก ไฟ LED ครับผม เลย เอามีโจรขโมยเหล็ก มีโจรขโมยแผ่นเหล็ก ไม่อยู่ตัวเบิดอะข้างๆนี่เลย อนุตบานจอม อนุ
ไปได้มี
ฮะ กะ ไม่แต่ซูซีเนี่ยดะดูขับแคบ เลื่อนมาเนอะ มันเดี๋ยวมันซูซีจะเด้ง อีเลยเกรนี่รุกครึ่งนี่แน่นี่เลยแน่ครึ่ง บ้านเก้าสับเจียง
ในยังคอย ในยังเจ้า ละ เจ๊เจอตรงนี้เองใจ เลย ช่วงเลยนะไปคุยที่ช่วยนะร้อยนะช่วย ก็แน่นอน
มีรถคลาสสิกคันหนึ่งครับเนี่ย เป็นรถ สมัย นานแล้วแหละ นั่นแหละ เท่มากเลยสมัยก่อนเราใช้ไอ้ตรงเกียร์มันอยู่ตรงคอครับผมที่โยกเกียร์อยู่ตรงคอ แต่เขาเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ครับให้ขับง่ายๆหน่อย เปลี่ยนยางอะไรนั่นน่ะยางแต่ยังไม่ได้ใส่คือเนี่ย
ยันมา ยังมา เอ๊ยยังเอาพาเลย
เอาโจรขโมยเหล็ก โจรขโมยแผ่นเหล็กครับ เอาไปใส่ หกล้อข้างหลังครับ ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็ FC ก็ดูแลสุขภาพดีด้วยครับ จากเราชาวอีสานครับผม โนชาร์จโยมดะรถอีแตน ว่าตราลวีเนี่ยไหน ก็ข้างหลังก็มีงานอยู่เดี๋ยวพาไปชมสักนิดหนึ่งนะ โอ้ไม่ดีกว่าไม่ได้ครับเพราะว่า เมื่อกี้ถ่ายข้างในไปแล้วครับถ่ายลงช่องช่างต้นอีแตนซิ่งไปแล้ว ก็ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามช่องเสราะกราวด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ